คลิปหน้าเล่นอักหน่อยครับพี่จัดไปครับท่านผู้ชมวันนี้เนื่องในเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะครับขอตามใจท่านผู้ชมวันหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อต้นคลิปผมบอกว่าวันอะไรนะ วันเดี๋ยววันเอ้ยวันนี้เทศกาลลอยกระทงครับผมอะไรของผมวะเนี่ยโอ้โห มึนไปหมดแล้วนะครับโอ้ my god วันนี้เอาอาร์คมาวอลแคร์หน่อยนะครับ คิดถึงปืนนี้มากไม่จับนานแล้ว ทำฉายาคุ้มซี่มานะครับได้มาลองกับ Aug-a3 หน่อย ไม่รู้ว่าจะ ตอบโจทย์ไหมนะครับ โอ้โหได้สองคิวรวด โอ้ผมลดลืมลดเสียงเกมว่ะทุกคน เสียงเกมอาจจะดังหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ เดี๋ยวไปล็อกท่านเอให้ เรื่องลิ้นพัน โอ้โห อะไรของผมวะเนี่ยวันนี้ <laughs> มาแบบเบอร์ๆนะครับ พักไปหลายวัน <laughs> ยิงไม่โดนแถมพูดไม่รู้เรื่องเลยวันนี้ผม ลิ้นพันมาหมดแล้ว ใจเย็นใจเย็นเพื่อน โหแล้ว คือผม <laughs> เปิดคลิปรายการเล่นอักฟังบุกเลยนะจะยิงได้ไหมเนี่ย นี่ยิงไม่ได้ไม่ลงนะคลิปนี้ <laughs> ยาวหลอกไปคนเดียวไม่น่ารอดนะครับไปซับเพื่อนดีกว่าเล่นปืนไกลวันนี้ ปาบนไปละ เฮ้ยเข้าบนได้นะ บนตายบนตายเฮ้ยได้ระเบิดด้วย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โทษนะพี่มาไม่ทัน โอเคครับโอ้โห อ่า
พี่บอกมีตัวไปให้ข้างล่าง
วันสงกรานต์เอ้ยวันลอยกระทงแบบนี้นะครับ เริ่มจะอุ่นๆแล้ว <laughs> ยิงเอาไม่โดนเลยนะครับผมโอ้โห
ยิงหายิงหาเลย
ใช่พี่แบบโอ้โหผมคุมปืนไม่อยู่เลย
โอ๊ย
เหมือนแบบไม่ได้อัดคลิปนานนะแบบพูดไม่ชินแล้ว ขอจูนหน่อยนะครับ โหโดนสองศูนย์แล้วไม่ก็ จริงๆเล่นอาร์คฟังบุกเนี่ยโอ้โหปาติด <laughs> เราควรจะไป cover เพื่อนมากกว่านะทุกคน มันจะค่อนข้างแบบว่า ช่วยช่วยเหลือเพื่อนได้เยอะนะครับ
บีตัวนึง บีบีในบีตัวนึง
แต่ว่าไปไม่ทันนะเพื่อนล่วงไปก่อนครับ
สามแยก โอ้ทามมิ่ง
อืมยิงไม่โดนนะพี่ โอ้โห เดี๋ยวตั้งหลักก่อน หนึ่งหนึ่งใช่ไหม
เดี๋ยวพอยื่นได้นะ
ดีแล้วดีแล้วพี่
คนละ
ไอเรานึกว่าข้างบนเมื่อกี้โอ้โห ว้า
สี่
ผมยิงไม่โดนเลยพี่
คือดูท่า
เอ้ยโอ้โหเปิดคลิปมาโดนสามศูนย์อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่ามันไม่ใช่แล้วแบบนี้ ใจเย็นใจเย็น เล่นกับเพื่อนดีกว่าครับรอบนี้เดินกับเพื่อนดีกว่า เฮ้ยแต่ผมบอกนะว่า คุ้มซีของเราเนี่ย ผมเริ่มเริ่มได้แล้วเริ่มเข้ามือแล้ว ฉายาคุ้มสี่นิ่งมากครับ รู้สึกได้เลยว่านิ่งก็คุ้มสาม ขึ้นมาพอสมควรเลยนะทุกคน เอได้เอได้ เอ้ยลงลง เอได้ครับ
ระวังโดด
ดูดูดูโดดได้ทีพี่เดี๋ยวผมวางให้
สามแยก
ระวังโดดแท่นนะ สวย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  เฮ้ย comeback ได้ comeback ได้เรา เอ้ยอยู่ผมได้เอพี่ comeback ได้ comeback ได้เฮ้ยตื่นเต้น <laughs> โอ้โห เปิดอัดคลิปมาโดนสามศูนย์ มาแล้ว win แรก win แรกพวกเรามาแล้วครับ <laughs> ใจเย็นใจเย็น อ๋อวันนี้มีสมาชิก clan ใหม่ด้วยนะครับ ดันตาย เฮ้ยสวย เฮ้ยดันบนดันบน เดินได้นะพี่ผมลองให้ ตัวบนไม่รู้เจ็บเปล่าที่ดันมา เฮ้ยระวังเขาจะปาระเบิดเรียบพื้นมาพี่ระวังนะ สวย
โอ้
ตัวนี้อยู่ เอ ตัวนี้อยู่ เอ ล่าสุดล่าสุด
หนีเรา
โอ้โหเข้าทุกนัดนะครับผมนี่ฉายาคุมสี่ โอ้โห <laughs> นิ่งกริปนะครับ นึกว่าไม่มีแรงดีด เอาเรื่องเหรอ ใจเย็นใจเย็นสู้ได้สู้ได้ครับ ขอสักแบบสามบุกสักสามวินก็ยังดี
สองตัว
โอ้โห เกือบไป สวย เอาเอไหมพี่เดี๋ยวป่าบักให้
ได้
เฮ้ยสวยสวยเอได้เอได้ผมปรับเอ้ยบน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  ออดมาบนบน เอ้าได้
สามแยก
<laughs> ได้มาอีกหัวหนึ่งนะครับ โอ้โห เอาเรื่องครับผม เฮ้ย comeback ว่ะโอ้โหจากสามศูนย์ ทีละ win ครับทีละ win <laughs> ตื่นเต้น โหไม่ทำคลิปนานแล้วพูดอาจจะพูดแล้วงงๆหน่อยนะครับ เบอร์เบอร์วันนี้ บนดัน เฮ้ย แล้วเปิดอย่างโหดเพื่อเรา เอ๊ะเขาพี่เปียวเขาเอา เอช เค มาแล้วอะ เอา เอช เค มาแล้ว ขอวัด เอช เค หน่อยละกัน ไประวังโดดนะพี่มีคนดูโดดแทน โดดโดดตาย ระวังสามแยกระวังสามแยกพี่เอ้ยโดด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  สวยแล้วสวยแล้ว เฮ้ยได้สามวินนี้บุกเอาเรื่องแล้วครับ ได้อยู่ได้อยู่ ด้านรับด้านรับ <laughs> ปลอบใจตัวเองก่อน โอ้เอ้ยเรา comeback ขึ้นมาได้แค่นี้ก็เอาเรื่องแล้ว เฮ้ยเอเคดันบนเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งออกพี่
โดน โดนระเบิดระเบิด
ปาระเบิดก่อนเดินได้นะพี่
บักสองตัว โดนสอง ไม่โดนหัวไอ้เหี้ย
ท่านเอปะพีบักเอเค
โดดโดดโดดของชาร์จชาร์จเตรียมชาร์จ
บนโดนระเบิด
ปาระเบิดอยู่
โอ้โหเอาแล้วไง สวยสวยสวยครับ
สามแยกสอง
โอ้ยบนโคตรเจ็บ เอาไหม เอาบนไหม
บักบักเพื่อนบัก
เฮ้ยสวยสวยสวยครับบีเอาบีไหมเอาบีไหม
ไปสามแยกขึ้นสามแยกขึ้นสามแยกขึ้นเพื่อน
ซ้าย
สวย
ในบีในบีในบีเอได้เอได้ตัวนี้อยู่บี
ไปดิ
เอ้า
สวย โอ้แขนโอ้
สวยโอ้โห เอาอะครับไม่จบง่ายๆครับ <laughs> นี่สมาชิกแคนใหม่ เอาเรื่องครับผม
เอ็กนี่หว่าเมื่อกี้ใช่ไหม อืม
ใช่ใช่พี่มันยิงทะลุไม่ได้ไงประตู <laughs> รอดไป ดีแล้วครับปรับใหม่ เอ้า เฮ้ยพี่เบียว เอ้ยผมยิงอะไรวะเนี่ย
เออ
ผมยิงแหกโค้งเอไปโดนตัวดันบนเฉยเลยโคตรงง โคตรมั่ว โหโดนแฟดไปหนึ่ง โอ้โหเกือบ
นี่กูดีจัด
เฮ้ย comeback ว่ะพวกเรา เกินไปเปล่า ตัวท้ายตัวท้าย
บักตัว
โอ้โห โอ้โห comeback ไม่อยู่จริงอ่ะ เฮ้อักเอสามคุมสี่
Red team win.
โหประสบการณ์วันนี้
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.